มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญเช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับของชั้นป .5 ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าที่ 31 นั้นคุณครูสอนไปแล้ว แล้วคุณครูปะหน้าผิดนะครับนะเพื่อเป็นหน้าที่ 30 ดังนั้นคุณครูได้เปลี่ยนหมายเลขหน้าแล้วนะครับนะเป็นหน้าที่ 31 ดังนั้นหน้าที่ 30 ยังไม่ได้สอนนะครับ ก็มาสอนกันวันนี้เลยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ หน้า 30 Fly with English ทักษะการอ่านนะครับ reading เขาบอกว่าให้ read ให้อ่าน and และ write ให้เขียน the names นะครับ ชื่อ นั่นก็หมายความว่ามี 3 คนนะครับนะ egg นะครับ egg แล้วก็ ox นะครับนะ หน้าตาคล้ายกันหมดเลย คุณครูยังจำไม่ได้เลยนะครับนะว่าคนไหน egg คนไหน egg คนไหน ox คนนี้นะครับนะคุณครูอ่านว่า egg ก็แล้วกันนะครับนะคนนี้ ถ้าสังเกตน่าจะสังเกตที่ใบหูนะครับนะใบหูลักษณะอย่างนี้นี่คือ egg นะครับ ส่วนใบหูเหมือนกับสุนัขอย่างนี้นะครับนะก็คือ ox OGG นะครับนะ OGG ตัว G หางขาดไปนิดหนึ่ง ox นะครับ แล้วก็ egg นะครับนะไข่ egg นี่ที่ศีรษะจะมี3ปุ่มนะครับนะคุณครูสังเกตอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วน ox นี่หูจะพับนะครับนะ แล้วก็ egg นะครับ หูชี้ egg พูดว่านะครับ we are going to have a great holiday be going to นะครับ แปลว่าจะประธานเป็น we นะครับ ก็ต้องคู่กับ are พวกเราจะ have แปลว่ามีนะครับ หลัง to ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะนี่คือหลักไวยากรณ์ พวกเราจะมีวัน holiday ที่ great ที่ดีนะครับนะคำว่า great ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ แปลว่าดีนะครับ ที่ดี It's cool in the mountain and there's a lot of snow. It is cool นะครับ หมายความว่าอากาศหนาวนะครับนะ อย่าไปแปลว่ามันหนาวนะครับ ต้องแปลว่าอากาศหนาว In the mountain นะครับ ในภูเขา and there is นะครับ there is แปลว่ามี a lot แปลว่ามากนะครับ of แปลว่าของ snow แปลว่าหิมะ ดังนั้นก็เลยแปลเช่นใหม่ว่า อากาศหนาวและก็มีหิมะเยอะนะครับ We are going to have a tent on a high mountain.
We are going to นะครับ พวกเราจะ have แปลว่ามีนะครับนะ a tent มีเต็นท์ในที่นี้ก็คือไปกางเต็นท์ไปตั้งเต็นท์นั่นเองนะครับ On a high mountain นะครับ บนภูเขาที่สูง high เนี่ยสูง But แต่ว่า we aren't going to จาก we are going to แปลว่าจะเพราะ we aren't going to ก็แปลว่าพวกเราจะไม่ sleep in it ก็คือจะไม่นอนในเต็นท์นั่นเองนะครับ We are going to sleep on the snow แต่พวกเราจะไปนอนบนหิมะ ตามภาษาเด็กๆนะครับนะ We are going to sleep on the snow พวกเราจะไปนอนบนหิมะ Great มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นะสำนวนครูอภินันท์แปลประมาณนี้นะครับผม นี่คือคำแปลของแอคนะครับแต่เป็นคนพูดนักเรียนจำใจความให้ดีนะครับนะแอคพูดเรื่องอะไรบ้าง และเราจะได้นำไปตอบนะครับนะว่าแอคพูดเรื่องอะไร ต่อไปนะครับออกนะครับ OGT ออกพูดว่า we are going to have meat and old bread for breakfast. We พวกเรานะครับ are going นะครับ are going to แปลว่าจะ have แปลว่ามี have แปลว่ามีแต่ว่าใช้คู่กับเนื้อ อย่างนี้แปลว่ารับประทานก็ได้นะครับ have ตัวนี้ พวกเราจะรับประทานเนื้อ and old bread แล้วก็ขนมปังเก่าๆ for breakfast สำหรับอาหารเช้า lunch อาหารเที่ยง and dinner แล้วก็อาหารมื้อเย็น We're not มี not นะครับนะ going to are going to แปลว่าจะ เมื่อ are not going to หรือ aren't going to ก็แปลว่าจะไม่ พวกเราจะไม่ have any vegetable have any vegetable นะครับ have ตัวนี้แปลว่ากินนะครับนะ พวกเราจะไม่กินผัก and fruit และก็ผลไม้ We are going to take our dogs พวกเราจะนำนะครับ take แปลว่านำสุนัขหลาย ๆ ตัวของพวกเรา แมงมุมนะครับ หลาย ๆ ตัวของพวกเรา และก็ค้างคาวนะครับ bat หลาย ๆ ตัวของพวกเรา with us นำไปกับพวกเราด้วย with us. Our bear ส่วนหมีของพวกเรานั้น doesn't like snow ไม่ชอบหิมะ ไม่ชอบนะครับ คุณครูจะอธิบายหลักไวยากรณ์เสริมเพิ่มเติมมาอีกนิดหนึ่งนะครับนะ like แปลว่าชอบ เมื่อเป็นคำกริยานะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to do แต่ถ้าเมื่อเป็นคำคุณศัพท์นะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to be ดังนั้น like ตัวนี้เมื่อแปลว่าชอบนะครับ เป็นคำกริยาต้องใช้ verb to do มาปฏิเสธ ก็เป็น doesn't like แต่ถ้า like แปลว่าเหมือนนะครับ แปลว่าคล้ายจะเป็นคำคุณศัพท์ต้องใช้คู่กับ verb to be นะครับ อันนี้คือหลักไวยากรณ์ ตามสไตล์การสอนอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะเรียนกับครูอภินันท์นั้นจะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยค และก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับนะ นี่เลยครับ อ๋อ ยังไม่หมด so ดังนั้น we aren't going to พวกเราจะไม่ take him along take along แปลว่านำไปด้วยนะครับ take him along are not พวกเราจะไม่นำมันไปด้วยนะครับนะ เพราะว่ามันไม่ชอบหิมะ ความจริงหมีน่าจะชอบหิมะนะครับนะ โอเคครับนี่คือคำแปล ออกพูดอย่างนี้นะครับ ลองมาดูเอกนะครับนะเอกพูดอะไร เอกบอกว่า each day each e a c h แปลว่าแต่ละวันนะครับนะ each แปลว่าแต่ละ day แปลว่าวัน แต่ละวันนั้น after breakfast นะครับ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ we are going to chase all the animals we can find. We are going to พวกเราจะ chase c h e chase แปลว่าไล่ all แปลว่าทั้งหมด the animals นะครับ สัตว์ทั้งหมด we can find ที่พวกเราเจอนะครับ find เป็นคำศัพท์ที่แปลกประหลาดมากนะครับนะ บางประโยคแปลว่าเจอ บางประโยคแปลว่าค้นหา บางประโยคแปลว่าพบนะครับ ดังนั้น find ตัวนี้แปลว่าที่เราเจอ สัตว์ไหนที่เราเจอเราจะไล่ไปหมดเลยนะครับ In the afternoon ในช่วงบ่ายนั้น we are going to skate ในตอนบ่ายพวกเราจะไปเล่นสเก็ต สกีไปเล่นสกี and throw snowballs และก็ไปขว้างก้อนหิมะเล่นกัน snowball นะครับบอลลูกกลมๆ ก็ปั้นหิมะให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ขว้างเล่นกันเรียกว่า throw snowballs Ock can't ski ส่วนออกนั้นนะครับนะไม่สามารถเล่นสกีได้ so ดังนั้น he is going to ride a sled. Sled แปลว่า รถเลื่อนที่ใช้สุนัขลากไปบนพื้นหิมะนะครับ เรียกรถแบบนั้นว่า sledge ดังนั้น so he is going to ride นะครับออกนั้นก็จะไปนั่งรถ sledge นะครับนะ We aren't going to wash and we aren't going to do any homework. เพราะ wash ในที่นี้นะครับ wash เนี่ยแปลว่าซักผ้าก็ได้ wash แปลว่าล้างจานก็ได้ wash แปลว่าอาบน้ำก็ได้นะครับนะคำว่า wash เนี่ยดังนั้นคุณครูแปลว่าอาบน้ำก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าอากาศหนาวหิมะเยอะ พวกเราก็จะไม่อาบน้ำและก็จะไม่ทำการบ้านใด ๆ ทั้งสิ้นเลย คนยุโรปหิมะเยอะๆนี่บางที 2-3 วันถึงจะอาบน้ำนะครับนะ ที่คุณครูฟังสารคดีมา เขาไม่ได้อาบน้ำวันละ3 ครั้งเหมือนกับคนไทยนะครับนะ โอเคครับนี่คือคำแปล ดังนั้นเราลองมาตอบกันนะครับว่าใครเป็นคนพูดคำเหล่านี้ Who is planning this plan these things? Who ใครนะครับนะ is planning นะครับเป็น present continuous แปลว่ากำลังวางแผน These แปลว่าเหล่านี้นะครับ ตามมาด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ก็คือ things เติม s แปลว่าหลายสิ่งหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้นะครับ ใครเป็นคนทำใครเป็นคนกำลังกระทำนะครับถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์ ประโยคแรกนะครับวลีแรกที่เขาเขียนมาก็คือ where to camp where to camp แปลว่าในสถานที่ซึ่งจะไปตั้งแคมป์นะครับนะไม่ได้เป็นประโยคคำถามนะครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามต้องถามว่า where is the camp นะครับแคมป์อยู่ที่ไหน อันนี้ where to camp แปลว่าสถานที่ที่จะไปตั้งแคมป์นะครับ Egg เป็นคนคิดนะครับนะ Egg เป็นคนพูด อาหารครับใครเป็นคนพูดครับนักเรียน อาหารนะครับ คนที่พูดก็คือว่า ออกนะครับนะ ออกบอกว่าพวกเราจะรับประทานเนื้อนะครับ กับขนมปังเก่าๆเป็นอาหารมื้อเช้า มื้อเที่ยงและก็มื้อเย็น ดังนั้นคนที่พูดคือออกครับ ดังนั้นคุณครูก็จะไม่เขียนให้นะครับ ว่าออกแต่คุณครูอธิบายเฉลยให้อย่างละเอียดแล้วนะครับ คนที่พูดเรื่องอาหารคือออก แล้ว things ครับ things นะครับสิ่งต่างๆที่จะทำสิ่งที่ต้องทำนะครับ ใครเป็นคนพูด สิ่งที่ต้องทำนะครับ Egg นะครับเป็นคนพูดนี่ EGG นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ พวกเราก็จะไปไล่สัตว์ต่างๆ ไปหมดเลย และหลังจากนั้นจะทำโน่นทำนี่นะครับ X เป็นคนพูดนะครับ สิ่งที่ต้องทำทีนี้สัตว์ที่จะต้องนำไปนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้ครับสัตว์เลี้ยง pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง ที่จะต้องนำไปก็ออกเป็นคนพูดนะครับนะนี่นะครับออกบอกว่าเราจะนำสุนัขนำแมงมุมนำค้างคาว ไปกับพวกเราด้วย ก็ออกเป็นคนพูดโอเคนะครับ3คนตรงนี้ตอบให้หมดแล้ว และแล้วหน้าที่30ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปต่อหน้า32นะครับนะเพราะหน้าที่31นี่คุณครูสอนผิดนะครับ สอนไปแล้ว
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ